โรงพยาบาลค่ายพระยอดเมืองขวาง มณฑลทหารบกที่ 210 ตั้งอยู่ ณ ค่ายพระยอดเมืองขวาง ถนนนิตโย ตำบลกุรุคุ อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม หน่วยทหารในพื้นที่รับผิดชอบมี 2 หน่วยด้วยกันคือ มณฑลทหารบกที่ 210 และกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 3 เป็นโรงพยาบาลทุติยภูมิ ขนาด 30 เตียง เปิดให้บริการตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2532 ให้บริการตรวจวินิจฉัยรักษา อาทิเช่น ตรวจโรคทั่วไปและฉุกเฉิน รังสีกรรม ทันตกรรม และบริการด้านแพทย์ทางเลือก ได้แก่ นวดแผนไทย สถานภาพกำลังพล นายทหารสัญญาบัตร อัตราอนุมัติ 27 นาย นายสิบ อัตราอนุมัติ 50 นาย การปฏิบัติงานในห้วงที่ผ่านมา การช่วยเหลือประชาชน การดำเนินงานด้านจิตอาสา ชุดแพทย์เคลื่อนที่ช่วยเหลือประชาชน ด้านฝึกอบรม อบรมหมออ่วมช่วยชีวิต 2023 การช่วยฟื้นคืนชีพ CPR และการใช้เครื่อง AED ให้กับกำลังพลและประชาชน ทั้งนี้ โรงพยาบาลค่ายพระยอดเมืองขวาง ได้รับการเยี่ยมสำรวจเพื่อรับรองกระบวนการคุณภาพขั้นก้าวหน้าหรือ HA เพื่อขับเคลื่อนโรงพยาบาลมุ่งสู่วิสัยทัศน์